อันนั้นเลยมาดูจำนวนเฉพาะเลยครับหรือหรือว่า prime number นะครับจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีตัวประกอบสองตัว นะครับ จำนวนที่มีในระดับนี้นะครับมีตัวประกอบ นะครับตัวประกอบสองตัว ก็คือ หนึ่งและตัวมันเอง พูดง่ายๆว่ามีเลขที่ไปหารจำนวนเฉพาะสองตัวก็คือแค่หนึ่งและก็ตัวมันเอง นะครับโอเคไหมเช่นเลขสองเลขสองมีอะไรก็มี มีตัวประกอบก็คือ หนึ่งกับสองเลขสามก็มีตัวประกอบสองตัวก็คือหนึ่งกับสามแต่พอเลขสี่เนี่ยมีตัวประกอบกี่ตัวสามตัวหนึ่ง สอง สี่ก็ไม่ได้เลขหนึ่ง มีตัวประกอบตัวเดียวคือหนึ่งเพราะสองกับสามเนี่ยจึงเป็นจำนวนเฉพาะแต่สี่กับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนระวังนะครับระวังก็คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะว่ามีตัวประกอบแค่เพียงตัวเดียวนะครับเลขหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะมีว่ามีตัวประกอบแค่เพียง ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือจำนวนเฉพาะเนี่ยเราต้องสามารถไล่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนักเรียนต้องไล่ตั้งแต่ นะเริ่มเลยก็เช่นสอง สาม ห้า เจ็ด นะ ครูเขียนนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเนี่ยเราควรจะต้องรู้สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ด สี่สาม สี่เจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้า โอเคไหม แปดสาม แปดเก้า แล้วก็เก้าเจ็ด เนี่ย มันจะมีทั้งหมดยี่สิบห้าจำนวนนะครับนักเรียนนักเรียนต้องชำนาญจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างมีสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ด สี่สาม สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดสาม แปดเก้า แล้วก็เก้าเจ็ด นี่นะครับนี่ก็คือจำนวนเฉพาะ นะที่นักเรียนต้องรู้นะครับเพราะจำนวนเฉพาะ เช่นสมมุติว่าครูมีหนึ่งร้อยสิบ สองนักเรียนคิดว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะไหม อ่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนิดนึงจำนวนเฉพาะที่เป็นจำนวนคู่เนี่ยมีแค่จำนวนเดียวก็คือเลขสอง เพราะถ้าเป็นตัวจำนวนคู่นะครับเป็นเลขคู่อื่นๆที่ไม่ใช่เลขสองเนี่ย ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอนเพราะจำนวนเฉพาะ นะครับมีเลขสองอยู่ที่เป็นจำนวนคู่ตัวเดียว ถามว่าถ้าครูบอกว่าจำนวน จำนวนคี่ทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะไหมคำตอบคือไม่ใช่ นะครับ เช่นเลขเก้าเนี่ยเป็นจำนวนคี่แต่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะครับ เพราะสามหารลง นะครับจำนวนเฉพาะโดยส่วนใหญ่เป็นเลขคี่และจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขคู่มีแค่ตัวเดียวก็คือเลขสอง และสิ่งที่ข้อสอบชอบออกก็คือหนึ่งเนี่ยจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนอย่าไปสับสนว่าหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไม่ใช่นะครับ นักเรียนต้อง ระมัดระวังให้ดี นะเลขพวกนี้ที่ครูเขียนบนกระดานเนี่ยนักเรียนจะพบว่าไม่มีใครหารมันได้ลงตัวเลยยกเว้นหนึ่งและตัวมันเองเท่านั้นนะครับชุดนี้ก็คือจำนวนเฉพาะจะมี ยี่สิบห้า จำนวนนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงร้อย